มาอีกแล้วค่ะ มาอ่านจูนจิตเอ็กซ์เพรสทางด่วนความสำเร็จในเล่มนี้อ่านแล้วอ่านอีกก็เพราะว่ามีอะไรอ่านหลายๆตัวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขผู้เขียน วันนี้เข้ามาที่หน้า 176 จิตเหนือสำนึกคือจิตบวก 100% ทุกวินาทีทุกวันเวลาทุกลมหายใจเราจงเตรียมพร้อมที่จะรู้สึกกับพลังอำนาจอันเร้นลับจงรู้เถิดว่าเราทุกคนคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเราจินตนาการถึงสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เรากำลังร้องขอกับหัวใจของเราไม่ว่าจะเป็นความรักความร่ำรวยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราพร้อมที่จะต้อนรับมันเข้ามาสู่ชีวิตของเราความปรารถนาด้วยความปรารถนาอันแน่วแน่ด้วยความรักอันบริสุทธิ์เราจะขับขานดวงวิญญาณของเราด้วยบทเพลงแห่งชีวิตที่แสนงดงามเราจะเขียนบทละครแห่งชีวิตของเราเพื่อโลดแล่นและลงมือทำด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมและหรรษาอย่างแท้จริงทุกความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับพลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกที่กำลังเชื่อมโยงกับจิตเหนือสำนึกมันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความปราดเปรื่องกระตือรือร้นมีชีวิตชีวาและมันเยียวยาชีวิตของเราให้เป็น อิสระจากอดีตจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยติดค้างที่เราเคยยึดถือขอบคุณตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลาขอบคุณชีวิตขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือมันอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะสั่นสะเทือนพลังอำนาจ ของกระแสธารทำให้เราสามารถต่อยอดชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเพื่อบรรลุถึงความร่ำรวยและความสำเร็จที่มันอยู่ในหัวใจของเราเราต้องยืนหยัดกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ปล่อยวางความคิดความขัดแย้งหรือสิ่งใดๆที่มันผุดขึ้นมาให้มีความรู้สึกสนุกสนานกับชีวิตตลอดเวลาความร่ำรวยที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของเรานั้นมันจะค่อยๆผลิบาน ทรงพลัง ไปสู่หัวใจที่ยิ่งใหญ่ไปสู่ความรักไปสู่ความรู้สึกที่ทรงพลังทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้กระบวนการแห่งการใช้กฎแห่งจักรวาลเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราจะต้องสั่นสะเทือนจากจิตใต้สำนึกของเราตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดไปขอพวกเราทุกคนมีความสุขกับบทเรียนพิเศษนี้และขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเช่นนี้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์